ทุกคนเคยได้ยินคำว่าพลังงานไขมันสะสมไหมครับ ผมก็เคยได้ยิน แล้วทุกคนเคยได้ยินคำว่าพลังงานกล้ามเนื้อสะสมไหมครับ ผมไม่เคยได้ยิน ผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่เคยได้ยิน สาเหตุมันเป็นเพราะว่าร่างกายของเรานะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ร่างกายของเราสามารถกักเก็บไขมันได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถเก็บไขมันได้แบบเรื่อยๆ อ้วนขึ้นไปเรื่อยๆ มีไขมันมากขึ้นมากขึ้น ร่างกายไม่มีคำว่าโอ๊ยพอแล้ว ไขมันเยอะเกินไปแล้ว งั้นฉันเอาไขมันออก ไม่มีนะ นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้มนุษย์โลกของเรานั้นมันอ้วนง่ายนะครับ แต่มันผอมยากเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ายิ่งเราไม่ออกกำลังกาย ยิ่งเรากินของไม่ดี ร่างกายก็เปลี่ยนเป็นไขมัน ไขมันกล้ามเนื้อน้อยลงน้อยลงนะครับ และอีกหนึ่งอย่างคือร่างกายไม่มีคำว่าพลังงานกล้ามเนื้อสะสม เพราะว่าร่างกายมีขีดจำกัดนะ ว่าโอเคเฮ้ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีแค่นี้พอแล้วฮอร์โมนอะไรทุกอย่างมันมีของวิธี process ของเขาว่าโอเคร่างกายนี้มีกักเก็บกล้ามเนื้อได้เท่านี้พอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามากไปกว่านี้มันจะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานของร่างกายนะครับ มันไม่ใช่พลังงานสะสมนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สิ้นเปลือง เพราะฉะนั้นนักเพาะกายเขาเลยต้องข้ามขีดจำกัดโดยการไปปักยากินสเตียรอยด์หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันเกินมาตรฐานของมนุษยชาติของมนุษย์ของร่างกายมนุษย์อะนะครับ มันเลยไม่มีคำว่าพลังงานกล้ามเนื้อสะสมนะครับ และกล้ามเนื้อก็สลายได้ง่ายมากๆ จากการที่เราแค่ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นๆ อาจจะแบบ 3 เดือน 4 เดือนมันก็สลายแล้ว หรือว่าเราแค่ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆ มันก็สลายไปเรื่อยๆ เมื่อเราแก่นะครับ และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงอ้วนง่ายกันเหลือเกิน